พระเอกดังเตรียมเป็นว่าที่คุณพ่อหลังภรรยาพยายามฝากไข่นาน สี่ ปี จะได้เป็นพ่อแม่คนแล้ว เตรียมเป็นว่าที่คุณพ่อเรียบร้อยแล้วสำหรับนักแสดงหนุ่มหลุยส์ สก๊อต ที่ก่อนหน้านี้ภรรยาสาวนุ่นลมิดาได้ออกมาโพสต์ถึงการเก็บไข่ที่พยายามมานานกว่า สี่ ปี และสุดท้ายก็ได้ไข่ใบที่สวยสุดๆในวัยที่อายุเข้าเลขสี่ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาหนุ่มหลุยส์ดีใจสุดๆ ถึงกับเข้าไปกอดภรรยากันเลยทีเดียว ล่าสุดนักแสดงหนุ่มมาร่วมงานประกาศผลรางวัลเซ็นทรัลบิวตี้อวอร์ด สองพันยี่สิบสี่ ที่เซ็นทรัลชิดลมก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า เรียกว่าเป็นคุณพ่อได้หรือยัง เตรียม เรียกว่าเตรียมเป็นคุณพ่อดีกว่าครับ ตอนนี้เราก็ดูแลเรื่องสุขภาพของเราไปก่อน แล้วก็ของนุ่นด้วย ก่อนจะไปเป็นขั้นตอนต่อไป จะได้เป็นคุณพ่อแล้วรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกดี ผมว่ามันเป็น chapter ของชีวิตผม เพราะทุกคนก็อยากมี chapter นี้เหมือนกันเป็น chapter ที่สมบูรณ์สำหรับครอบครัวของเราเองเลยโดยตรง นุ่นต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง เขาเตรียมตัวมา สอง ปีแล้วนะ เขาจะเริ่มเป็นห่วงเรื่องการกินการนอนเรื่องสุขภาพการออกกำลังกาย สองถึงสาม วันต่ออาทิตย์ ตอนนี้ก็คือดี เวลาเช็คเลเวลของเขา มันก็ออกมาโอเค แต่เขาก็ดูเครียดและกังวลเยอะ เรื่องเครียดมีแน่นอนครับ แต่อันนี้มันก็เป็นช่วงเวลาที่เราข้ามมาด้วยกัน ผ่านมาด้วยกันแล้ว มันก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยาก เพราะเราก็เป็นคนของสังคม แล้วก็จะมีคำถามค่อนข้างเยอะเรื่องตรงนี้ สำหรับผมมันยังพอได้อยู่ แต่ว่าน้ำหนักก็จะอยู่ที่เขามากกว่าครับ ที่เขารู้สึกเครียด เวลาเขาเจอคำถามเยอะ เราปลอบเขายังไง เราไม่อยากที่จะบอกเขา เพราะเขาเองก็เข้าใจอะแหละ บางครั้งมันอาจจะมีคำถามหวังดี แต่ว่าถามในเวลาที่ผิด มันก็เลยจะฟังเหมือนไม่ได้เป็นคำถามที่หวังดีมาก มันอยู่ที่ว่าคำถามมาเมื่อไหร่มากกว่า แต่ตอนนี้คือสบายใจขึ้นเยอะ เขาได้ปล่อยได้ ผมว่าอันนี้คือจุดสำคัญ ถ้าเราตั้งใจเกินไปหรือเครียดกับมันเกินไป โดยเฉพาะอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติ มันจะไปยุ่งกับฮอร์โมนกับหลายๆอย่าง ทำให้มันเหนื่อยกว่าเดิม มีปัญหามากกว่าเดิม